สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าค่ะ กับการนำคำผญามวลๆมาเล่าสู่ให้กันฟัง มื้อนี้ได้คำผญาเกี่ยวกับคำว่าเหิม สภาวะกึ่งสุกกึ่งดิบมาเล่าสู่ฟัง ก่อนเฮาสิขยายความเฮามาฟังผญากันก่อนเนาะค่ะ อยากสิขอสะท้อนอุทาหรณ์ของชีวิต ว่าตำอิดเพิ่นเอิ้นว่าเหิมนั่นแม่นอีหยัง ผู้ลังคนคงสิฮู้ยามซุ่มแซวตำหมักหุง พวกพ่อลุงแม่ป้าหาแนวแซ่บมาสู่กิน คงหูยินเพิ่นเว้าย้ำพากันตำหมากหุงเหิม ก่อนสิเติมปลาแดกแซ่บพร้อมพองกะนัว พวกแม่ครัวแม่ค้าก็มักหาแนวเหิมเหิมเอามาเสริมแต่งหน้าทางลูกค้าก็มักแฮง อันหมากขามหรือกล้วยหน่วยงามพอเหิม เริ่มสิสุกพอหน่อยคุณประโยชน์กะเล่าหลาย มีความหมายมากล้นผลดีมีคุณค่า เป็นย้อนว่าเหิมนั้นสำคัญด้วยสรรพคุณ มันอุดมสมบูรณ์ด้วยวิตามินกินก่อนสุก ปลุกให้เซลล์ทั่วร่างผิวหน้ากระเต่งตึง ให้นึกถึงวัยรุ่นเยาว์วัยในตอนหนุ่ม ซุมผู้สาวส่ำน้อยก็คือดามดังกัน เหิมกะคล้ายๆกับวัยหนุ่มสาวนั่นเอง ยามเมื่อเฮาชราเฒ่าผิวหนังกะมักหย่อน บ่คือตอนยังน้อยตอนแตกเนื้อหนุ่มสาว ยามถึงคราวอายุมากสูงวัยกายยามเหิม ควรสิเสริมบำรุงด้วยอาหารแบบที่เหิมนำ ถ้าสิตำพวกส้มให้ผสมหน่วยเหิมเหิม เป็นการเพิ่มแร่ธาตุยาสุขาดเรื่องบำรุง อันเครื่องปรุงกะใส่ส่วนผสมหมากเขือเลนหรือว่าบะเขือเทศก็ได้ เป็นหน่วยเหิมสุกพร้อมหมากกอกนั่นกะเหิมนำ ยามเมื่อเก็บหมากไม้อยากกินโดนเอามาบ่ม เฮานิยมเลือกสุกเครื่องสุกแล้วจั่งค่อยกิน วิตามินสิลดน้อยถอยลงเวลาผ่าน พวกน้ำตาลก็เลยพร้อมถ้าสุกโพดแบบงอม ให้สังห้อมเบิ่งถอนตอนสุกหลายขายบ่ออก อยากขอบอกให้ฮู้ก็เป็นย้อนบ่ถี่ใจ ถ้าแม่นไผมีความรู้เลือกสรรหน่วยเหิมๆ เอามาเสริมการตลาดสิขายขาดแม่นบ่เหลือ เป็นการประยุกต์ใช้ในทางการตลาด ถ้าขายบ่ออกเฮาก็บ่มเอาไว้สุกไว้ถ้าขายต่อบ่เสียหายเนาะค่ะ อันว่าเหิมคำนี้มีความหมายในเชิงลึก ฝึกให้เฮาได้ฮู้บ่ประมาทเรื่องวัย ให้ใส่ใจระลึกรู้ฮู้เมื่อคิงตอนยังหนุ่ม ซุมหมู่เฮาข้อยเจ้าก็มีเฒ่าแก่ชรา อย่ามัวลออยู่ซ่าหลงตัวบ่ฮู้เมื่อ ลางเทื่อเฒ่าหัวงอกยังหลงทีบอยู่บ่เซา ที่ยกเอามาเว้าอยากให้เฮามีสติสิบ่มัวประมาทว่าเหิมแล้วก็เสื่อมเป็นซั้นดอกพี่น้องเอ่ย เหิมเป็นสภาวะกึ่งสุกกึ่งดิบคนลาวอีสานสิเข้าใจกันดีเนาะค่ะเวลาหมากไม้ใกล้สิสุกนะเฮาสิเอิ้นว่าเหิมเหิมมักสินำมาอธิบายเรื่องช่วงอายุของหมากไม้เพื่อบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตอย่างเช่นการผลิดอกออกผลจากผลอ่อนมาเป็นผลแก่และก็แก่จัดแล้วก็สุกในที่สุดก็ร่วงโรยไป เหิมก็คือช่วงแก่จัดหรือว่าสุกงอมจากนั้นก็เที่ยหลังจากที่สุกงอมแล้ว คำว่าเหิมที่เฮาคุ้นชินตาและรู้จักกันดีก็อย่างเช่นหมากหุ่งเหิมมะขามเหิม มะขามเหิมก็แซ่บอยู่บ่ค่อยคือกันเด้ค่ะรสชาติสิมันกรอบบ่หวานปานใดหรือว่าบ่ส้มจนเกินไป หรือว่าบักม่วงใกล้สุกที่บ้านเฮาเอิ้นว่าบักม่วงก้นซอนก็ถือว่าเป็นบักม่วงเหิมคือกัน และก็ยังมีผลหมากรากไม้อีกหลายๆอย่างเนาะค่ะที่คนลาวอีสานเอิ้นว่าเหิมหรือว่าหามในภาษาไทยกลางข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือว่าผลไม้หมากไม้เหิมสิมีคุณค่าทางอาหารสูงเด้ค่ะถ้าสุกงอมหลายธาตุอาหารก็สิเปลี่ยนไปจากแป้งกลายเป็นน้ำตาลหรือวิตามินบางอย่างก็สิลดลงได้คือกันถ้ากลายจากเหิมไปเป็นสุกหรือว่าสุกงอมอันนี้ก็สิบ่เอื้อต่อคนที่บริโภคที่มีโรคประจำตัวได้คือกันอย่างเช่นผู้ที่มีโรคเบาหวานถ้าเฮาเลือกบริโภคผลไม้ช่วงตอนเหิมๆนอกจากความแซ่บกรอบแล้วยังให้วิตามินและคุณค่าทางอาหารสูงนำก็ลองนึกภาพเบิ่งเนาะค่ะเวลาเฮาตำบักหุ่งเหิมนั่นสิแซ่บขนาดใดอาจสิแซ่บกว่าตำบักหุ่งดิบๆก็ได้ใส่บักเขือเลนหรือว่าบักเขือเทศทั้งหน่วยดิบหน่วยเหิมหน่วยสุกเข้ากันไปใส่หมักกอกดิบเหิมและก็หน่วยสุกนำเติมน้ำปลาปลาแดกนัวผงนัวเหยาะลงจักหน่อยเนาะค่ะสำหรับผู้มักและก็หั่นใบกระเทียมลงใส่นำบีบน้ำบักนาวสดๆลงใส่น้ำมะขามเปียกและแกะปูดองลงพร้อม ตำยั่วพอเข้ากันดีแล้วซีมเบิงได้การแล้วก็เทใส่ถาดเนาะค่ะโรยหน้าส้มตำด้วยหมากผักกระเสกกุ้งขั่วกุ้งสดไล่หลอบไปด้วยผักสดต่างๆและมีหมู่กินนำกันหลายๆคนนี่บ้าว่าแม่นคักปานหยังพุ่นเด้ค่ะ ถ้าเฮามาคิดใส่กับชีวิตของคนเฮากับคำว่าเหิมนี่สิเป็นจั่งใดคนเฮาก็มีวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยชราหรือว่าวัยผู้เฒ่า สิเห็นได้ว่าวัยเหิมก็คือวัยรุ่นนั่นเองเพราะว่าวัยรุ่นกำลังมีความเจริญเติบโตของร่างกายทุกๆด้านถือว่าวัยรุ่นนี่เป็นวัยที่ต้องอาศัยการสร้างสรรค์และเป็นวัยที่เหมาะแก่การตั้งตัวตั้งใจตั้งเป้าหมายของชีวิตเป็นอย่างยิ่งถ้าเฮาบ่ประมาทในการในวัยก็ย่อมเป็นเรื่องที่ดี อันนี้ก็ขอฝากเป็นข้อคิดเนาะค่ะถ้าเฮานำคำว่าเหิมมาใส่ในทางที่ดีก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าแม่นแท้ผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นผู้ที่มีโรคเบาหวานก็ลองหันมารับประทานผลไม้ที่เป็นหน่วยเหิมเบิงเพื่อลดความเสี่ยงต่อการมีแร่ธาตุและวิตามินในผลไม้สูงหรือว่าท่านที่ฮักสุขภาพอยากที่สิมีผิวพรรณดีและก็มีร่างกายสดชื่นบ่ว่าสิเป็นบักฮุ่งเหิมกล้วยเหิมหรือว่าผลไม้อื่นๆที่เป็นหน่วยเหิมเนาะค่ะเอาล่ะค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนเนาะค่ะกับคำว่าเหิมสภาวะกึ่งสุกกึ่งดิบ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีความเจ็บอย่าให้ใกล้ความไข้อย่าให้มีอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนพบพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ